ในบทที่ 15 พูดถึงพันธสัญญาแบบอับราฮัม ก่อนหน้านี้เราได้พบกับพันธสัญญาแบบโนอาห์พันธสัญญาแบบโนอาห์คือพระเจ้าสัญญาว่าเราจะไม่ทำลายโลกอีกด้วยน้ำท่วม ไม่ว่ามนุษย์จะชั่วขนาดไหนก็ตามชั่วไปอีกพันเท่าร้อยเท่าเราก็ไม่ทำลายโลก ดังนั้นเป็นพันธสัญญาแบบไม่มีเงื่อนไขเลย เป็นแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นแบบนี้อย่างแน่นอนเอาล่ะทีนี้เป็นพันธสัญญาอีกแบบหนึ่งเป็นพันธสัญญาแบบอับราฮัมในบทที่ 15 นี้ อับราฮัมเผชิญหน้ากับพระเจ้าพบกับพระเจ้า2ครั้งในบทนี้คือในข้อที่ 1-6 และข้อที่ 7-21 เป็นการสนทนาระหว่างอับราฮัมกับพระเจ้า การเผชิญหน้าครั้งแรกเกิดขึ้นในตอนกลางคืน เป็นนิมิตเกี่ยวข้องกับเชื้อสายที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ การพบกับพระเจ้าครั้งที่2ในบทนี้เกิดขึ้นตอนดวงอาทิตย์ตกดิน คือยังไม่ดึกแต่เพิ่งดวงอาทิตย์ตกดิน แล้วอับราฮัมก็หลับสนิทเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญา ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อที่ 1 ภายหลังสิ่งเหล่านี้พระดำรัสของพระยาเวห์มาถึงอับรามทางนิมิตเห็นไหมครับนอนหลับแล้วก็พบนิมิตอับรามเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้าบำเหน็จของเจ้าจะมากมายนักเวลาเดินไปตามถนนเนี่ยเคยเห็นป้ายอย่าทิ้งขยะไหมห้ามทิ้งขยะเราเดาได้เลยว่าที่นั้นเนี่ยชอบมีคนทิ้งขยะเขาเลยชอบป้ายมาห้ามทิ้งขยะนี้ห้ามเยี่ยวเคยไหม <laughs> เดาได้เลยคนมาฉี่บ่อยเลยตรงนี้เนี่ย <laughs> ตอนนี้พระเจ้าบอกอับราฮัมว่าอย่ากลัวเลยก็เลยเดาได้เลยว่าตอนนี้อับราฮัมกำลังหวาดกลัวคือว่าพี่แกเพิ่งไปตีหัวกษัตริย์ตั้ง4องค์ใหญ่ๆใช่ไหมแล้วตอนนี้ตัวเองก็จริงๆก็ยังไม่มีบ้านเลยนะนอนอยู่ในเต็นท์อยู่เลยนะใช่ไหมก็เลี้ยงปศุสัตว์ไปเป็นคนเล่ร่อนเนี่ยกางเต็นท์นอนเล่ร่อนอยู่เลยเนี่ยแล้วก็โอ้มีคนเท่าไหร่มี300กว่าคนเนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมาแก้แค้นเราหรือเปล่ามันอะไรต่างหรือเปล่าแล้วก็ไอ้ทรัพย์สมบัติที่เรามาลูกเราก็ยังไม่มีเลยก็ทำไปเพื่ออะไรวะไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคงจะมีหลายอย่างเข้ามาในความคิดจนอับราฮัมรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็หวาดกลัวจนในตอนนี้พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าไม่ต้องกลัวอย่ากลัวในชีวิตของเราบางครั้งก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันสำหรับชัยชนะที่เพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆไม่นานนี้แต่หลังจากนั้นไม่นานมันก็รู้สึกมีความหวั่นไหวในจิตใจเกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่ออนาคตของเราจะเป็นยังไงก็อาจจะเกิดขึ้นได้พระเจ้ามาบอกกับอับราฮัมทางนิมิตว่าไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะปกป้องเป็นโล่แปลว่าปกป้องและบำเหน็จของเจ้าจะมากมายพระเจ้าประทานบำเหน็จมากมายให้กับอับราฮัมในพระคัมภีร์เนี่ยเวลาบอกว่าพระดำรัสของพระเจ้ามาเนี่ยมักจะเป็นพูดกับผู้เผยพระวจนะแต่ในบทนี้เป็นกรณีพิเศษพูดกับอับราฮัมอย่างเช่นใน1ซามูเอลบทที่15หรือโฮเชยาบทที่1เนี่ยพระดำรัสของพระเจ้ามาถึงโฮเชยามาถึงซามูเอลมาถึงอะไรมาถึงคนอิสราเอลในปฐมกาลเนี่ยเราพบในที่นี้ตอนอื่นไม่จะไม่เพียงอย่างว่าพระดำรัสของพระเจ้ามานี้แปลว่าเป็นกรณีพิเศษที่พระเจ้าบอกอะไรบอกเกี่ยวกับพระสัญญาของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่พระเจ้าพูดกับอับราฮัมบอกกับอับราฮัมทำให้เราสังเกตได้ว่าอ๋อมันมีหลากหลายวิธีที่พระเจ้าพูดในพระคัมภีร์เดิม การสื่อสารที่มาจากพระเจ้ามักจะเป็นในแบบเป็นนิมิตนิมิตก็คือเห็นภาพขณะที่นอนอยู่หรือขณะที่ตื่นอยู่ก็แล้วแต่แต่เห็นภาพรู้ว่ามันไม่ใช่ความฝันแต่มันเป็นนิมิตอันที่สองเป็นความฝันเหมือนกับโยเซฟที่ฝันนะโยเซฟฝันไปแล้วก็อ๋อรู้เลยว่าเนี่ยเป็นมาจากพระเจ้าเป็นความฝันหรือว่าในดาเนียลนะเนบูคัดเนสซาร์ฝันใช่ไหมในปฐมกาลฟาโรห์ฝันใช่ไหม ก็ฝันนี่พระเจ้าพูดผ่านความฝันอันที่สามก็คือว่าเป็นการสื่อสารโดยตรงพระเจ้ามาพูดกับอับราฮัมพระเจ้าพูดกับโมเสสเนี่ยมีอยู่3แบบใหญ่ๆที่พระเจ้าสำแดงในพระคัมภีร์เดิมแต่ไม่ในพระธรรมฮีบรูบอกว่าในโบราณกาลเนี่ยพระเจ้าทรงสำแดงได้หลายวิธีใช่ไหมแต่ในปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าสำแดงโดยวิธีที่สมบูรณ์ที่สุดคือโดยทางพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสำแดงทางพระเยซูคริสต์วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณของพระคริสต์เนี่ยสถิตอยู่กับเราแล้วเราก็สามารถรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้จากข้างในเราเลยพระองค์สำแดงสิ่งนี้กับเราแล้วพระองค์สอนเราได้สำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้าจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยการสำแดงของพระเจ้าชัดเจนในชีวิตของเขาถ้าเขาสังเกตดีพอแค่นั้นเองคือว่าไม่ว่าเราเคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนั้นหรือไม่เคยอ่านเนี่ยเรามักจะแยกแยะถูกว่าอันนี้พระเจ้าชอบหรือไม่ชอบเช่นมีอันนึงใช่ไหมบอกว่าอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายสมมติยังไม่เคยอ่านข้อนี้เลยปรากฏว่ามีคนหนึ่งมันทำไม่ดีกับเราแล้วเราก็คิดในใจเอ๊ะพระเจ้าอยากให้เราตบหน้ามันกลับหรือว่าอดทนและอธิษฐานเผื่อมันอันไหนน่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าแต่เราก็เป็นผู้เชื่อใหม่นะเรายังไม่เคยรับรองว่าเลือกถูก <laughs> แต่ว่าทำถูกก็ไม่รู้นะรู้ว่าเลือกอย่างนี้แต่ว่าตบมัน <laughs> อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าข้างในเนี่ยการสำแดงของพระเจ้าเนี่ยคราวนี้มันไม่ได้ออกมาจากข้างนอกเนี่ยแต่มันจากข้างในแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ christian เนี่ยอ่านพระคำของพระเจ้าเราจะยิ่งรับรู้พระวิญญาณทำงานผ่านพระคัมภีร์ทำให้เรารู้เลยว่าโอ้พระเจ้าชอบให้เราทำอะไรและไม่ชอบให้เราทำอะไรดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยคนในสมัยพระคัมภีร์เดิมก็รอพระเจ้าสำแดงสิ่งต่างๆได้ไหมแต่วันนี้ไม่ต้องเราสามารถถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราเนี่ยแล้วต่อให้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงก็คือว่าถ้าพระเจ้าบอกให้ไปทางตะวันออกพอเราขอการสำแดงจากพระเจ้ารับรองมันไม่ตะวันตกอย่างมากมันก็ตะวันออกเฉียงใต้หรือตะวันออกเฉียงเหนือแค่นั้นเฉียงเฉียงไปนิดแต่อย่างน้อยไปยังทิศถูกนะนั่นขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้าแต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นโอเคกลับมาที่อับราฮัมของเราอับราฮัมตอนนี้พระเจ้าสำแดงกับเขาผ่านทางนิมิตพระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าบำเหน็จของเจ้าจะมากมายบำเหน็จในที่นี้หมายถึงรางวัลที่จะได้รับหลังจากกษัตริย์ไปสู้รบเมื่อกษัตริย์ไปสู้รบเมืองใดใช่ไหมเราได้ชัยชนะก็จะได้ทรัพย์สมบัติกลับมาเนี่ยเป็นความหมายเกี่ยวกับบำเหน็จในที่นี้ก็คือว่าพระเจ้าจะให้รางวัลสำหรับสิ่งที่อับราฮัมได้ทำไปได้ไปสู้รบแต่อับราฮัมไม่ได้หมายถึงการไปสู้รบแต่หมายถึงเมื่อเขาได้เชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเชื่อว่าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงดังนั้นเขาจะได้รับรางวัลนั้น ทีนี้ไม่เหมือนกับของโนอาห์ละโนอาห์ของโนอาห์ใช่ไหมไม่ว่ามนุษย์หรือโนอาห์เองก็ตามจะเมาหรือไม่เมา จะทำอะไรมนุษย์จะทำชั่วหรือไม่ทำชั่วยังไงเราก็จะไม่ทำลายโลกด้วยน้ำท่วมโลกอีกนี่คือพระสัญญาแบบโนอาห์แต่นี้พระสัญญาแบบอับราฮัมบอกว่าโอ้เราจะอวยพรเจ้าบำเหน็จของเจ้าจะได้มากมายแปลว่ารางวัลในการทำสงครามของเจ้านั้นจะมีมากมายโอเคอับราฮัมทำสงครามอะไรไม่ใช่ไปสู้รบกับกษัตริย์พวกนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่าอับราฮัมตอบสนองพระสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อเมื่อพระเจ้าบอกเขาเชื่ออับราฮัมจะได้รับรางวัลมากมายแล้วพระสัญญานี้สำหรับเราด้วยมิน่าล่ะทำไมลูกหลานอับราฮัมอย่างเราบางคนไม่ค่อยได้รับพรคือว่าเราไม่ได้ออกไปสู้รบเรานั่งเฉยๆเราก็เลยไม่ได้รับบำเหน็จไม่ได้หมายถึงการออกไปรับใช้พระเจ้าแต่หมายถึงลึกซึ้งกว่านั้นการสู้รบของอับราฮัมอับราฮัมได้รับคำชมมากที่สุดนะคืออับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อเพราะอับราฮัมเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเขาจึงได้รับบำเหน็จแห่งการเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันเราเนี่ยเชื่อไหมเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะอวยพรเราเชื่อไหมว่าเหตุการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยพระเจ้าจะทำให้เกิดผลดีเป็นพรอย่างมากมายเชื่อไหมว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันจะเจริญขึ้นแน่ๆเชื่อไหมว่าไอ้ครอบครัวของเราเนี่ยตอนนี้มันวุ่นวายยุ่งเหยิงเนี่ยมันในสุดมันก็จะดีแน่ๆเชื่อแต่ปากมันง่ายใครก็พูดได้เชื่อเชื่อชอเชื่อไม่เอกเชื่อ แต่เชื่อจริงๆเนี่ยมันจะผูกกับความรู้สึกไม่ทราบว่าเราเชื่อแบบเครียดๆได้ไหมไม่ได้วางใจแบบเครียดๆเนี่ยไม่มีนะคือเชื่อในพระสัญญาแบบกังวลกังวลพอเป็นไปได้ไหมไม่ได้คือว่าเวลาความกังวลเข้ามาเนี่ยเขามาครอบครองในจิตใจเนี่ยความเชื่อก็จะออกไปนะแต่ถ้าความเชื่อเข้ามาเนี่ยความกังวลมันก็จะหนีไปนะดังนั้นมันอยู่ผสมผสมกันก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแค่นั้นดังนั้นเนี่ยบำเหน็จของเจ้าจะมากมายเมื่อเจ้าเชื่อในคำสัญญาของพระเจ้าเจ้าจะรับรางวัลมากมายวันนี้ก็เช่นเดียวกันชีวิต christian เราง่ายกว่าที่คิดก็คือให้เราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้ากรุณาไปอ่านด้วยถ้าไม่อ่านก็จะไม่รู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไร คิดไปเองไม่ได้นะคิดไปเองฉันต้องได้แฟนหล่อๆแน่ๆอันนี้คิดไปเองนะต้องไปดูพระเจ้าบอกหรือยัง พระเจ้าบอกโอ้พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขา เอาเชื่อแล้วก็จะได้รับตามนั้นดังนั้นบำเหน็จเนี่ยมันเกิดจากการทำสงครามสงครามนี้ไม่ได้หมายถึงการสู้การกระทำบางอย่างแล้วก็การกระทำของอับราฮัมคือการเชื่อบำเหน็จของเจ้าจะมากมายวันนี้ผมหนุนใจเราว่าให้เราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วรับเอาด้วยความเชื่อยึดมั่นด้วยความเชื่อเมื่อไหร่รู้ว่าเชื่อเมื่อไอความหวาดเสียวหรือความกลัวความวิตกกังวลมันจางหายไปอาจจะจางไม่ 100% เมื่อก่อนมัน100ตอนนี้มันเหลือ50ก็แปลว่าเริ่มเชื่อเยอะมันเหลือ20ก็จะว่าปริมาณความเชื่อเพิ่มมากขึ้นแล้วบำเหน็จของเจ้าจะมากมายแต่พออับราฮัมได้ยินดังนั้นอับราฮัมทูลพระเจ้าในข้อที่2บอกว่าข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์จะทรงให้อะไรแก่ข้าพระองค์ด้วยว่าข้าพระองค์ก็ยังไม่มีบุตรเลยเอลีเอเซอร์ชาวดามัสกัสคนนี้ก็เป็นทายาทของข้าพระองค์เอลีเอเซอร์เนี่ยแปลว่าพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือของเขาชื่อเขานะเอลีเอเซอร์เป็นคนรับใช้ของอับรามน่าจะเป็นคนเดียวกับที่อับรามส่งไปหาลูกสะใภ้นะคนใช้คนสนิทที่สุดของอับรามเนี่ยก็คือเอลีเอเซอร์แล้วอับรามก็คิดว่า เดี๋ยวผมตายไปเนี่ยลูกก็ไม่มีหลานมันก็แยกไปแล้วดังนั้นสมบัติก็คงไม่รู้จะให้ใครยกให้คนใช้แล้วกันดังนั้นพระองค์จะค่ะพระองค์บอกพระองค์จะอวยพรผมเยอะแยะใช่ไหมอวยพรมาทำไม คือไม่ได้ใช้ลูกก็ไม่มีจะให้อย่างเอลีเอเซอร์ชาวดามัสกัสก็ได้ไปอย่างเงี้ยอับรามก็พูดประมาณนั้นอ๋อคำนี้อับรามเรียกพระเจ้าว่าพระยาเวองค์เจ้านายภาษาฮิบรูองค์เจ้านายคืออโดนายอโดนายแปลว่าเจ้านายยาเวอโดนายในธรรมเนียมสมัยนั้นมีความนิยมทำอย่างหนึ่งก็คือว่ากรณีที่ไม่มีลูกบ่อยครั้งที่เขาจะมอบทรัพย์สมบัติให้กับคนรับใช้หรือทาสของเขาที่คอยรับใช้เขามาตลอดชีวิตเมื่อเขาจากโลกนี้ไปดังนั้นอับรามก็เลยคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าโอ้ทรัพย์สมบัติของเขาก็ไม่รู้จะให้ใครคงจะยกให้เอลีเอเซอร์คนนี้แหละแต่พระเจ้าตอบอับรามว่า no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอลีเอเซอร์คนนี้จะไม่ใช่ผู้รับมรดกของเจ้าแต่ลูกชายของเจ้าที่เกิดจากเจ้าจริงๆโดยตรงนี่แหละจะเป็นผู้รับมรดกตอนแรกอับรามทึกทักไปเองว่าเนื่องจากเขาแก่แล้วภรรยาก็เป็นหมันเขาไม่มีบุตรโลดก็ไปแล้วโลดก็ไม่มาดังนั้นเขาคิดว่าสัญญาที่พระเจ้าสัญญามันคงจะตกเป็นแก่เอลีเอเซอร์แต่พระเจ้าบอกเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่สัญญานั้นเนี่ยจะได้แก่บุตรที่เกิดตามธรรมชาติไม่ใช่คนนอกที่รับเลี้ยงหรือได้รับมรดกนั้นแล้วในบทที่15นี้พระเจ้าก็เลยพาอับรามออกไปข้างนอกแล้วก็ดูท้องฟ้าบอกว่าถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปเชื้อสายของเจ้าจะมากเช่นนี้แหละในการมองดวงดาวด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับมองดวงดาวด้วยตาเปล่ากรณีที่มันมืดจริงๆท้องฟ้าแจ่มใสไม่มี PM 2.5 เหมือนอย่างในปัจจุบันเนี่ยดวงดาวที่เห็นเนี่ยอาจจะมีถึงหมื่นดวงได้ยิบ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 เนี่ยเมื่อท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสจริงๆก็เป็นไปได้แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้หมายถึงจำนวนดาวนั้นจริงๆหมายถึงว่าจะมีมากมายมหาศาลจำได้ไหมบทก่อนนู้นนะนับผงคลีนับผงคลีหมายถึงลูกหลานเขาจริงๆแต่ว่าดวงดาวหมายถึงลูกหลานฝ่ายวิญญาณดังนั้นทั้งลูกหลานจริงๆและลูกหลานฝ่ายวิญญาณก็จะมีมากมายนับไม่ถ้วนแล้วในข้อที่6สำคัญมากประโยคสั้นๆแต่สำคัญอับรามก็เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มันจบแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วแก่ขนาดนี้แล้วแต่พระคัมภีร์ว่าอับรามก็เชื่อและความเชื่อนั้นพระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านข้อนี้เปาโลใช้อ้างอิงนะครับทั้งในโรมบทที่4กาลาเทียบทที่3แล้วก็ยากอบเองก็อ้างอิงในยากอบบทที่2ว่าโดยความเชื่อนี้เองอับราฮัมถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้วอับราฮัมจึงได้รับบำเหน็จจากการสงครามของเขาตกลงสงครามที่อับราฮัมทำคืออะไรที่ได้บำเหน็จสงครามต่อสู้ในจิตใจเชื่อหรือไม่เชื่อเชื่อหรือไม่เชื่อเชื่อหรือไม่เชื่อวันนี้ถ้าเรามีชัยชนะในสงครามตัดสินใจ เอาว่าเป็นอะไรเป็นกันฉันขอเชื่อว่าพระเจ้าเลี้ยงดูครอบครัวฉันได้ฉันขอเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้ฉันขอเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันเนี่ยอยู่ในแผนการแห่งพระพรของพระเจ้าอับราฮัมเชื่อพระเจ้าและความเชื่อนั้นนับเป็นความชอบธรรมแก่ท่านและท่านก็ได้รับบำเหน็จตามความเชื่อนั้นอับราฮัมเชื่อว่าจะมีลูกหลานมากมายนับไม่ถ้วนในขณะที่ยังไม่มีลูกเลยสักคนเดียวนี่เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่จริงๆสมมตินะต้องพระเจ้าบอกนะสมมติพระเจ้าบอกว่าโน้ตเธอจะมีเงินมากมายล้นฟ้าโน้ตก็ <laughs> ไม่ใช่อับราฮัมจะไม่ทำอย่างนั้นเขาจะมองดูในกระเป๋าของตัวเองเขาเปิดมาดู ล้นฟ้าพงจะค่ะ ขอ200ก่อนได้ไหมวันนี้ถ้าเป็นแบบอับราฮัมโน้ตอับราฮัมก็จะเป็นข้าพเจ้าเชื่อแล้วก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนะคือว่าต้องพระเจ้าบอกเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะเป็นอย่างนั้นเจ้าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยพระเจ้าบอกเอาไปค้นเอาเองว่าพระเจ้าพูดอะไรกับท่านในพระคำของพระเจ้าการวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้พระสัญญาของพระเจ้านั้นเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราดังนั้นการไม่วางใจจึงทำให้พระสัญญาของพระเจ้าแบบอับราฮัมเนี่ยไม่เกี่ยวกับแบบโนอาห์แบบอับราฮัมไม่เกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของบางคนในข้อที่8ข้อก่อนหน้านี้อับราฮัมบอกว่าพระเจ้าครับผมเชื่อแต่เดี๋ยวผมจะค่ะแล้ว ผมจะรู้ได้ไงว่าดินแดนเนี่ยจะเป็นของผมจริงๆ เชื่อเรื่องลูกไม่มีปัญหาผมเชื่อแต่ว่าผมบอกจะยกดินแดนนี้ให้ผมเนี่ยแล้วผมจะรู้ได้ไงพอมองไปมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยมีแต่พวกคานาอันเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะรู้ได้ยังไงอับราฮัมขอหมายสำคัญจากพระเจ้าการร้องขอหมายสำคัญไม่ใช่เรื่องผิดปกติในพระคัมภีร์เดิมกิเดโอนก็ทำอย่างนั้นด้วยฮะว่าขอขนแกะแห้งขนแกะเปียกนะจะเป็นขอหมายสำคัญจากพระเจ้าอับราฮัมก็ทำแบบเดียวกันนะครับขอหมายสำคัญจากพระเจ้าในการแสดงหมายสำคัญหรือว่าสัญลักษณ์ว่าคำสัญญาเนี่ยจะเป็นจริงในพระคัมภีร์เดิมมีหลากหลายรูปแบบเช่นการเอาก้อนหินมาตั้งเป็นกองๆก็ตั้งศิลาเอาไว้เหมือนตอนโยชูวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนใช่ไหมก็ก้อนหินไปวางไว้ในบนแม่น้ำเอาก้อนหินมาวางไว้ที่กิลกาลอย่างเงี้ยเป็นหมายสำคัญเป็นสัญลักษณ์ว่าพระเจ้าจะทำตามสัญญาแน่ๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการสาบานการสาบานเป็นการยืนยันว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆอีกอันหนึ่งก็คือการถวายสัตว์เป็นสัตว์บูชาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยฉันตั้งใจทำอย่างนั้นจริงหรือพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทำอย่างนั้นจริงๆเหมือนในหลายตอนนะถ้าสังเกตดูพอทูตสวรรค์มาบอกว่ากิเดโอนท่านจะเป็นอย่างนี้พวกนั้นก็เอาของมาถวายใช่ไหมแล้วก็พระเจ้าก็รับเครื่องบูชานะมีไฟมาเผามีอะไรบ้างแตกต่างกันเป็นหมายสำคัญอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งคือการทานอาหารร่วมกันก็เป็นหมายสำคัญนะว่าตกลงเราทำสัญญากันแล้วก็มากินอาหารด้วยกันก็เป็นหมายสำคัญในตอนนี้เป็นแบบถวายสัตว์บูชาในสมัยโบราณมีวิธีทำพันธสัญญา แบบหนึ่งก็คือเขาจะเอาสัตว์มาแล้วผ่าเป็นสองซี่เพื่อจะเป็นสัญญาระหว่างกันและกันพระเจ้าก็เลยบอกอับรามว่าให้ไปเอาลูกวัวตัวเมียอายุ3ปีมาแล้วก็แพะมาแล้วก็แกะมาเอานกเขามาแล้วนกพิราบมาสังเกตว่าถ้าเป็นกื้อก็จะถามพระองค์เจ้าข้าเอาอย่างเดียวไม่ได้ทำไมเอามาตั้งหลายอย่างเพื่อว่าเห็นความจริงจังของการทำสัญญานี้นะเซ็นสัญญาโดยใช้แกะถวายสัตว์บูชาเนี่ยแต่เอามาหมดเลยนะมีทั้งโคมีทั้งแพะมีทั้งแกะมีทั้งนกเขายังนกพิราบอีกนะฮะ5อย่างอับราฮัมก็เอาสัตว์นั้นมาแล้วก็ผ่าครึ่งซี่ไว้ตรงกลางแต่ว่านกไม่ได้ผ่าแล้วก็ขณะที่รออยู่นั้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็มีเหยี่ยวมาแล้วก็อับราฮัมก็ไล่เหยี่ยวนั้นไปเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้ใช่ไหมโอเคก็มาทำละทำสมัยก่อนเขาจะทำสัญญาต้องผ่าซี่สัตว์วางไว้โอเคผ่าซี่ใช่ไหมแล้วก็สองคนเจรจาคุยกันตกลงจะซื้อขายที่ดินอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมอับราฮัมทำเสร็จไม่เห็นพระเจ้ามามีแต่เหยี่ยวมานกมาทำไปทำมาพอดวงอาทิตย์ใกล้จะตกอับราฮัมเฝ้าไปเฝ้ามาหลับหลับครับพี่น้อง พอหลับเสร็จปุ๊บพระคัมภีร์บอกว่าแล้วเวลานั้นความกลัวและความมืดอย่างยิ่งก็ทับถมอับรามความกลัวอย่างยิ่งมาจับใจของอับรามหลังจากมีนกมากินซากศพใช่ไหมอับรามเห็นรู้สึกว่าเป็นลางร้ายคือแทนที่จะมีไฟจากพระเจ้ามาเผาอะไรใช่ไหมปรากฏว่าบอกว่าพระองค์จะบอกว่าทำสัญญากันทำสัญญาเสร็จไม่มีอะไรมีแต่นกมากินซากศพรู้สึกเป็นลางร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆเลยในข้อที่16พระเจ้าบอกกับอับรามพอขณะที่กำลังหวาดกลัวนั่นนะพระเจ้าก็มาตรัสกับอับรามบอกว่าเชื้อสายของเจ้าเนี่ยจะต้องเป็นคนต่างด้าวในดินแดนที่ไม่ใช่ของตนและต้องรับใช้ชาวเมืองนั้น400ปีและพอครบ400ปีแล้วเราจะพิพากษาชาวเมืองนั้นนะแล้วเราจะนำเชื้อสายของเจ้าออกมาพร้อมกับทรัพย์สมบัติมากมายส่วนตัวเจ้าเองเนี่ยเจ้าจะแก่ตายนะอยู่ในตรงนี้แหละนะก็จากไปอย่างสงบแก่ตายแล้วก็อีกชั่วอายุที่4ของเชื้อสายของเจ้าอีก4ชั่วอายุคนพวกเขาจึงได้กลับมาที่ดินแดนที่เราสัญญานี้อีกครั้งหนึ่งคือก่อนหน้านี้อับรามถามว่าโอ้พระเจ้าข้าแล้วอะไรจะเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ว่าเชื้อสายของเจ้าดินแดนนี้พระเจ้าบอกเอาสัตว์มาผ่าครึ่งเป็นทำสัญญาเป็นสัญญาระหว่างกันสัญญาเสร็จก็พระเจ้าไม่เห็นมาทำอะไรเลยแล้วพระเจ้าก็มาบอกโอเคตามสัญญาสัตว์ผ่าครึ่งจะเป็นดังต่อไปนี้เราสัญญาว่าเชื้อสายของเจ้าจะไปเป็นทาส400ปีเฮ้ยอะไรวะ สัญญาอะไรเนี่ยนะพอครบการเป็นทาสแล้วเขาจะออกมาด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาลแล้วเข้ามายึดครองดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าไม่ต้องห่วงตัวเจ้าไม่ต้องไปเป็นทาสเจ้าจะแก่ตายแถวๆนี้แหละ นะก็ที่พระเจ้าบอกเอาไว้แบบนั้นแล้วก็มีเพลิงควันพุ่งขึ้นระหว่างสัตว์นั้นตอนแรกเห็นไหมอับราฮัมรอจนนกมาจิกมันก็ไม่มีอะไรแต่ว่าพอถึงเวลาพระเจ้าก็มีควันเกิดขึ้นมีคบเพลิงเลื่อนเข้ามาระหว่างกลางสัตว์นั้นเป็นการทำสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอับราฮัมว่าจะยกดินแดนนี้ให้กับอับราฮัมและลูกหลานของเขาพระเจ้าบอกว่าชาวเมืองนั้นจะกดขี่เขา400ปีอพยพบทที่12ข้อที่40ชนอิสราเอลอยู่ในอียิปต์430ปีอ้าวตกลง400หรือ430อ้าวพระเจ้าคำนวณผิดหรือโมเสสคำนวณผิดกันแน่กาลาเทียบทที่3ข้อที่17เพราะธรรมบัญญัติมาภายหลัง430ปีกาลาเทียเชียร์โมเสสนะครับ กาลาเทียเชียร์อพยพเอาใหม่ปฐมกาลบทที่15บอก400ปีใช่ไหมพระเจ้าบอกกิจการบทที่7ข้อที่6เดี๋ยวนี้สเตเฟนพูดบ้างสเตเฟนบอกว่าพระเจ้าตรัสอย่างนี้เชื้อสายของเจ้าจะตกตรงนี้ได้นาน400ปีอ้าวสเตเฟนเชียร์ปฐมกาลนะครับหนักเข้าไปอีกกิจการบทที่13ข้อที่19เปาโลบอกว่ารวมเวลาทั้งสิ้นประมาณ450ปีอ้าวหนักเข้าไปอีกนะ ตรงเอายังไงกันแน่เนี่ยนะเป็นยังไงสมัยก่อนก่อนที่ผมศึกษารายละเอียดตรงเนี้ยผมก็งงว่าต้องมีคนเขียนผิดแน่เลยนะมัน400ปีหรือ430หรือแต่ว่ารูปนี้เป็นคำอธิบายอ๋อมันนับไม่เท่ากันพระเจ้าบอกว่าในปฐมกาล15และกิจการ7พระเจ้าบอกใช่ไหมแล้วสเตเฟนก็อ้างอิงถึงคำที่พระเจ้าบอกจะเป็นทาสในต่างแดน400ปีซึ่งก็ถูกแล้วตั้งแต่1845กคศจนถึง1446กคศเนี่ยประมาณ400ปีแต่ว่าขณะเดียวกันที่บอกในอพยพเนี่ยโมเสสบอกว่าอยู่ในอียิปต์430ปีอันนั้นก็ถูกเหมือนกันก็คือว่าตอนอยู่ในอียิปต์เมื่อยาโคบกับครอบครัวมาเนี่ยตอนนั้นยังไม่เป็นทาสใช่ไหมอีกหลายสิบปีกว่าโยเซฟอะไรกว่าใครจะตายหมดอ๋อ ก็เลยถ้านับอยู่ในอียิปต์มันก็คือ430ปีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเปาโลมาจากไหนเนี่ยมา450มาจากไหนเนี่ยอ๋อเปาโลบอกเอาไว้เมื่อกี้ในกิจการเนี่ยเปาโลบอกว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่ในอียิปต์จนกระทั่งขับไล่ชนชาติทั้งหลายออกไปรวมเวลาประมาณ450ปีอ๋อ เขาหมายถึงว่าตั้งแต่ตกเป็นทาสในอียิปต์เนี่ยเริ่มนับเป็นทาสจนถึงกระทั่งไล่พวกคณาอันไปยึดครองแผ่นดินคณาอันเนี่ยรวมแล้ว450ปีโอเคดังนั้นภาพนี้ตอบคำถามคนมาถามได้ทั้งหมดเลยนะว่าพระคัมภีร์ผิดหรือเปล่าไม่ผิดเขาแค่นับคนละเรื่องกันเขาต้องดูบริบทว่าเขาพูดเรื่องอะไรในตอนท้ายของบทที่15มีรายชื่อของชนชาติต่างๆที่ต้องขับไล่ไปก็คือเราจะมอบให้แก่เชื้อสายของเจ้าตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์แม่น้ำอียิปต์นี้ไม่ใช่แม่น้ำไนล์นะครับไปถึงแม่น้ำใหญ่คือยูเฟรติสยูเฟรติสอยู่ตรงนี้ก็จริงไทกริสยูเฟรติสอยู่นี้แต่ว่ายูเฟรติสเนี่ยพี่แกยาวมากสังเกตไหมไล่มาจนถึงฝั่งนี้อ๋อ หมายถึงว่าบริเวณตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นดินแดนแผ่นดินที่พระเจ้าทรงมอบให้ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นผมอ่านเหมือนกันโอ้ยาวไปถึงยูเฟรติสไกลมากเลยนะเอาไม่ใช่อ๋อลืมไปว่ายูเฟรติสมันยาวไปถึงตรงนี้นะแผ่นดินของคนเคไนท์คนเคนัทคนคัตโมไนท์คนฮิตไทต์คนเปรซีคนเลฟาอิมคนอโมไรต์คนคานาอันเกอร์กาซีและคนเยบุสที่จะยกให้ลูกหลานของอับราฮัมพระเจ้าบอกว่าเพราะว่าความชั่วร้ายของคนอโมไรต์ยังไม่ครบถ้วนเรามาดูแผนการอันซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งของพระเจ้านะถ้าพระเจ้าจะอวยพรอาจารย์สาลูบอกอาจารย์สาลูพระเจ้าจะอวยพรอาจารย์สาลูอย่างนั้นให้ลูกหลานอาจารย์สาลูไปเป็นทาส400 ปีนะ พระองค์จะฆ่าอันนี้มันพรได้ไงนั่นนะใช่ไหมถ้าดูเผินๆอาจจะไม่ใช่พรแต่ดูใหม่ดูดีๆนะอับราฮัมอยู่ตรงนี้เนาะเขาเพิ่งเดินทางมาจากเมโสโปเตเมียใช่ไหมเป็นคนเล่ร่อนแน่นอนพอลงไปอียิปต์ครั้งหนึ่งก็ได้ทรัพย์สมบัติมามากมายตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในดินแดนพระสัญญาไม่มีที่เป็นของตัวเองเป็นคนเล่ร่อนมีคนใช้ประมาณ300กว่าคนละเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ300กว่าคนหยิบมือเดียวแต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยมีคนฮิตไทต์อโมไรต์เยบุสมีอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเป็นเมืองเป็นชนชาติเป็นประเทศต่างๆมากมายเมื่ออับราฮัมตายไปเนี่ยโอกาสพวกนี้จะเหลือรอดเนี่ยคงจะยากหรือไม่ต่อให้รอดจริงๆก็คงจะมีศึกสงครามมีพวกนี้มาปล้นอยู่เป็นประจำประจำประจำเลยใช่ไหมทีนี้พระเจ้าทำยังไงพระเจ้าจะทำแบบนี้โอ้พระองค์เจ้าข้าฆ่ามันให้หมดเลยทีเดียวได้ไหมก็ได้แต่พระเจ้าบอกรอแป๊บหนึ่งความชั่วมันยังไม่ครบความชั่วตอนนี้เขาก็ชั่วเยอะอยู่แต่ยังไม่สมควรตายทั้งเมืองรอสักครู่รออีก400 ปีที่ความชั่วกำลังดีแล้วทำยังไงดีพระเจ้าก็เลยบอกเอางี้สิเรามีแผนก็คือว่าอพยพพวกเนี้ยลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยมาเก็บไว้ที่ปลอดภัยที่มหาอำนาจที่ไม่มีใครมาโจมตีเลยก็คือตอนนั้นคืออียิปต์ยิ่งใหญ่มากก็เลยย้ายมาอยู่ที่อียิปต์ถ้าเป็นเศรษฐีในอียิปต์เดี๋ยวไม่ยอมกลับไปอีกใช่ไหมก็ต้องเป็นทาสในอียิปต์แล้วเป็นทาสในอียิปต์ทำอะไรวันๆไม่ได้ทำอะไรครับเป็นทาสในอียิปต์ทำอิฐเหนื่อยทำทั้งวันกลับมาบ้านคลายเครียดทำลูกทำอิฐทำลูกทำอิฐทำลูกทำอิฐทำลูก วันๆไม่ทำอะไรก็ทำแค่เนี้ยทำอิฐกับทำลูกเนี่ยผ่านไป400 ปีจากพระมีบอกยาโคบกับครอบครัวย้ายไป70 คนผ่านไป400 ปีตอนออกมาเนี่ยผู้ชาย 600,000 คนไม่นับผู้หญิงและเด็กคำนวณแล้วก็ประมาณ3 ล้านคนโดยประมาณเพราะว่าครอบครัวนึงก็มีลูกตั้งหลายคนพระเจ้าอวยพรมากมายคือว่าส่ง70ไปทำอิฐทำลูก <laughs> ก็คือไม่ให้ไปรวยที่นั่นเนี่ยไปจนๆนะดีแล้วแต่ว่าไปมีลูกไปปั๊มลูกอย่างเดียวไม่มีวันปั๊มลูกจนคนอียิปต์กลัวมันเยอะขนาดนี้วะใช่ไหมเป็น3 ล้านคนแล้วตอนออกมาไม่ออกมาเปล่าใช่ไหมก็คือพระเจ้าให้คนอียิปต์เมตตาคนอิสราเอลให้ทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆมามากมายก็เลยรวยมหาศาลอ๋อ ไปเก็บตังค์400 ปีแล้วก็เป็น400 ปีที่คนอิสราเอลไม่เคยเจอกองทัพข้าศึกมาบุกเลยใช่ไหมเพราะว่ากองทัพมาบุกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกทหารอียิปต์ไปรบเองแล้วก็ทำอิฐทำลูกของเราต่อไปนะฮะก็เลยเป็นพระพรคือมองเผินๆน่ะมันไม่ใช่พระพรไงแต่มองดีๆไม่ใช่เนี่ยเป็นพระพรยิ่งใหญ่เลย400 ปีไม่เคยรบเลยอ่ะไม่ต้องรบเนี่ยอยู่แต่บ้านเนี่ยอยู่แต่ในเมืองเท่านั้นที่ปลอดภัยแล้ว พอออกมาก็ร่ำรวยมหาศาลยิ่งกว่านั้นพอออกมาเนี่ยความชั่วของคนแถวนี้ก็กำลังดีละครบถ้วนเขาชั่วแบบไหนก็คือว่าคนสมัยนั้นในดินแดนคานาอันเนี่ยเวลาบุกเข้าไปในเมืองใดได้เนี่ยเจอผู้หญิงท้องเขาก็จะผ่าท้องผู้หญิงออกมาเอาเด็กออกมาเนี่ยแล้วเอามาโยนเล่นแล้วก็ใช้หอกเสียบใครเสียบได้ก็เป็นฝ่ายชนะนะถ้าเขาเจอเด็กเล็กๆน่ารักน่ารักจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มเขาก็จับขาของเด็กเนี่ยเอามาฟาดกับหินให้ตายใครฟาดทีเดียวตายเก่งอันนี้อู้ฟาดสองทีกว่าจะตายสู้ฉันไม่ได้แล้วก็บางทีก็บุกเข้าไปในเมืองก็จะตัดมือตัดเท้าของคนในเมืองนั้นที่ยอมแพ้อะไรต่างๆเนี่ยทำสิ่งชั่วร้ายต่างๆมากมายแล้วนำซ้ำยังมีศาสนาคานาอันที่ชั่วร้ายที่เอาเด็กมาเผาบูชายัญรูปเคารพเช่นของพระโมเลกเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปทองเหลืองเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ยเป็นรูปทองเหลืองเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วข้างหลังเป็นกลวงแล้วก็จะเอาเตาไฟเนี่ยมาสุมไว้ข้างหลังให้ไอ้ทองเหลืองเนี่ยมันร้อนร้อนเสร็จปุ๊บพอร้อนมากๆเขาจะเอาทารกอะมาวางไว้บนแท่นเนี่ยแล้วทารกก็จะกรีดร้อง แล้วคนทั้งหมดก็จะร้องตะโกนให้เสียงดังโห่ร้องยินดีกลบเสียงทารกให้ได้ว่าไม่ให้ได้ยินเสียงร้องของทารกเป็นการบูชาอันนี้แค่นี้น่าจะสุขกำลังดีละความชั่วของคนคานาอันก็ครบถ้วนแล้วสมควรตายทั้งเมืองแล้วตรงนี้แล้วพระเจ้าก็เลยใช้อิสราเอลเนี่ยนำออกมาจากอียิปต์พอนำมาอียิปต์เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแหวกทะเลแดง อีกมากมายใช่ไหมแล้วพอเข้าไปในแผ่นดินคานาอันถ้าสมัยก่อนอับราฮัมยึดแผ่นดินคานาอันตอนนั้นลำบากมากต้องสร้างเมืองเยอะเลยพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะได้เข้าไปในบ้านที่เจ้าไม่ได้สร้างสวนองุ่นที่เจ้าไม่ได้ปลูกเพราะเขาสร้างให้เรียบร้อยแล้วเขาปลูกให้เรียบร้อยแล้วเจ้าแค่ฆ่าคนชั่วให้หมดแล้วก็ยึดครองเลยโอ้คือพอแผนทั้งหมดเห็นดูสิพระเจ้ารักษาสัญญาแบบสวยงามแต่แบบมนุษย์มองแล้วมันสาลูเอ๋ย <laughs> เป็นทาส400 ปีโอ้โหพงจะกันมันจะแต่ว่าแผนของพระเจ้าเนี่ยลึกซึ้งและสัตย์ซื่อพระองค์ทรงรักษาสัญญาในชีวิตของเราเหมือนกันบอกว่าไหนมารับใช้พระเจ้าแล้วพระองค์จะอวยพรดูซิตอนนี้ครอบครัวก็มีปัญหาเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองแฟนก็มันก็จะทิ้งเราไปแล้วเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาเอาน่ะดูใกล้ๆตอนนี้มันอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นพระพรอย่างไรแต่สุดท้ายเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอนและเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนเมื่อเรามองดูแล้วก็เมื่อความชั่วของคนคานาอันครบถ้วนแล้วเราจะนำลูกหลานของเจ้ากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมาอยู่ในบ้านที่ไม่ต้องสร้างเองสวนองุ่นที่ไม่ต้องปลูกแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับทรัพย์สมบัติมหาศาลในดินแดนที่เจ้าไปนั่นคือจากอียิปต์นั้นพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในบรรดาพระสัญญาของพระองค์ในบทที่15สรุปได้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงสัญญาสิ่งใดแล้วพระองค์เองจะเป็นผู้ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น